ร์ดเบิร์ด
น่ะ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 ดูดิ
สวัสดี
เออน่ะน่ะ
อืม
สวยเลยเนาะ
แล้วแล้วมันบินออก
สวยเลย
กินทุก
ไปเที่ยวบ้างไหมคะ
กินทุกอย่างที่ไม่มีก็อาหารแมวแล้ว
อ๋อไม่ใช่บินเที่ยวหลวงพี่บอกเที่ยว
บินบิน บินบินแล้วมันก็บินกลับมาอยู่เนี่ย
อ๋อบินเดี๋ยวก็ไปเรื่อย
แล้วก็กลับมาใช่ไหม
แล้วกลางคืนล่ะคะ
ยังไม่รู้เหมือนกันหาที่นอนไม่รู้แอบนอนที่ไหนไม่รู้
อ๋อ เหรอก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแล้วแล้วมันถ่ายเลอะไหม
อ๋อเหรอ อ๋อ
ทั่วไปอะ
ทั่วไปแต่มันไม่ถ่ายบนกุฏิใช่ไหม
โอ้โหปกติถ่ายเลย ธรรมชาตินะ
เออ เออแล้วแมวก็ไม่ทำเนาะแมว
โอ้ทำแมวสิเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอ
ได้จิกเลย
แล้วจิกแมวหมาเหมือไม่
อ๋อ
แต่ไม่ก็คือเล่นอ่ะไม่ได้ไม่ได้ดุไม่อะไร
ก็หรอก
นะ ทีที่ถ่ายรูปอยู่แล้ว
คนอื่นจับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ให้ใช่ไหม
สวยจริงๆน่ารัก
อิ่มแล้วเนี่ยอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะเริ่มเออมองกล้องมองกล้องเลย
เอา
ไก่เลยกินเลยอาหารมันเป็นอาหารไก่
เอา ไอตัวนี้มัน
ไอ้ตัวผู้ตัวผู้มันไก่
เข้าไปแย่ง ดูสิ